สวัสดีครับ พบกับ Newsmania อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เช่นเคยครับ เราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชาหรือเขมรนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าก็มีการเคลมกันไปเคลมกันมาโดยที่ส่วนใหญ่จะเป็นทางฝั่งเขมรมาหาเรื่องทางไทยก็คือมาเคลมนู่นนี่นั่นนะครับหลังจากนั้นก็มีการรับกันว่าประเทศตัวเองเจริญกว่า หรือถ้าเกิดว่าประเทศฝั่งตรงข้ามมีข่าวไม่ดีอะไรต่างๆเนี่ยก็มีการเอามาแชร์กันประมาณนี้นะครับพูดง่ายๆก็คือเป็นความขัดแย้งที่มีการปะทะกันในในเรื่องของโซเชียลค่อนข้างเยอะเลย แต่เราก็ไม่ทราบว่าคนทั่วไปที่เขาไม่ได้เสพโซเชียลอะไรขนาดนั้นไม่ว่าจะเป็นคนกัมพูชาหรือคนไทยเนี่ยจะคิดยังไงกันบ้าง <laughs> คือเรื่องนี้มันมันก็ยังมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เป็นข่าวกันเรียกว่าค่อนข้างแพร่หลายแล้วคนทั่วไปเขาก็รับทราบนะครับจากกรณีเรื่องของกุนขแมร์ก็เชื่อว่าไม่มากก็น้อยเนี่ยที่คนไทยอาจจะเริ่มไม่ค่อยชอบคนเขมรแล้วล่ะส่วนคนเขมรเนี่ยอาจจะไม่ชอบคนไทยอยู่ลึกๆหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่ทราบได้แต่เราจะมาพูดถึงเรื่องนี้สักนิดนึงเป็นเรื่องที่ทางฝั่งเขมรหรือกัมพูชาเขาก็มีการแบบว่าโชว์สักนิดนึงเผยแพร่ข่าวนิดนึงว่าประเทศของตัวเองก็ไม่ธรรมดานะรวยอยู่แหละ <laughs> คือข่าวนี้มันก็ไม่นานเท่าไหร่ครับประมาณเดือนหนึ่งคือยี่สิบเจ็ดกันยายนสองห้าหกหกทางกัมพูชาก็มีการเสนอข่าวว่าผลิตทองคำแท่งได้เก้าร้อยสิบเก้าแท่งแล้วคิดเป็นจำนวนเงินเนี่ยก็คิดเป็นจำนวนจำหนักนะครับ แปดจุดสาม ตัน โดยทางฝั่งเขมรหรือกัมพูชาก็รายงานว่านับตั้งแต่เดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบเอ็ด สามารถผลิตทองคำแท่งได้มากกว่า แปดจุดสองแปด ตันแล้ว ซึ่งเจ้าหน้าที่อาวุโสเขาก็รายงานนะครับว่ากัมพูชาผลิตทองคำแท่งความบริสุทธิ์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้มากกว่า แปดจุดสองแปด ตันนับตั้งแต่เริ่มมีการขุดเชิงพาณิชย์เมื่อเดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบเอ็ด โดยนายอึงติโปล่าอธิบดีกรมทรัพยากรธรณีสังกัดกระทรวงเหมืองแร่และพลังงานของกัมพูชากล่าวว่าประเทศปัจจุบันประเทศมีบริษัทเหมืองแร่ทองคำหกแห่งณวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก บริษัททั้งหกแห่งผลิตทองคำแท่งได้ เก้าร้อยสิบเก้า ตันน้ำหนักรวม แปดพันสองร้อยแปดสิบแปด กิโลกรัมเขาเสริมว่ารัฐบาลได้รับส่วนแบ่งรายได้มากกว่า สิบสาม ล้านดอลลาร์หรือราวๆ สี่ร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาทจากบริษัทเหมืองแร่เหล่านั้นต้องทำความเข้าใจนะครับว่าเขามีนัยยะของคำพูดว่าเชิงพาณิชย์ดังนั้นแสดงว่าบริษัทพวกนี้ก็คือมาซื้อมารับสัมปทานก็คือเขาคงมอบสัมปทานให้ใครอะไรประมาณนี้รับสัมปทานแล้วก็ขุดไปแล้วก็ได้ส่วนแบ่งมา สี่ร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท ถามว่าทองคำหนึ่งกิโลกรัมมีมูลค่าเท่าไหร่ถ้าตีเป็นเงินไทยนะครับประมาณสองล้านกว่าแต่ผมเอาสองล้านถ้วนละกันแล้วเขาขุดได้ แปดพัน กิโลกรัม แปดพัน กิโลกรัมนะครับคูณสองล้านก็ควรจะเป็นเงิน หนึ่งหมื่นหกพัน บาทอ่า หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านหรือประมาณสัก หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านเขาได้มา สี่ร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาทนั่นหมายความว่า อ่าก็คือประมาณหนึ่งต่อสี่สิบ <laughs> หนึ่งต่อสี่สิบนะครับซึ่งจริงๆแล้วน้อยมากๆเลยพูดง่ายๆคือรัฐบาลเนี่ยได้ประมาณ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ผมตีคร่าวๆให้นะครับ แล้วถามว่าบริษัทที่รับสัมปทานนี้เป็นบริษัทอะไรเพราะเขาบอกว่าเป็นเชิงพาณิชย์นะครับแต่ว่ารับส่วนแบ่งน้อยมากๆก็จะมีข่าวล่าสุดจากเพจ Facebook Thailand and Neighbors เขาก็บอกไว้นะครับว่ารัฐบาลเขมรให้เช่าพื้นที่อนุรักษ์สัตว์ป่ากับบริษัทจีน เลดเชงมิน Mining Development เพื่อสำรวจเหมืองทองคำพื้นที่ป่าไม้ในบริเวณเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าจำนวนมากกว่า สี่ร้อย เฮกตาร์ถูกกำหนดให้เป็นเขตรักษาสัตว์พันธุ์สัตว์ป่าตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ในขณะนี้เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าดังกล่าวก็นะครับถูกทำลายเนื่องจากการตัดไม้ผิดกฎหมายการทำเหมืองแร่การล่าสัตว์ผิดกฎหมายซึ่งส่งผลกระทบต่อผู้อยู่อาศัยในพื้นที่รวมถึงการที่บริษัทขุดนะครับบริษัทสำรวจเหมืองทองคำใช้สารเคมีไซยาไนด์ในการกองเหมืองทองคำให้ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าตามรายงานการวิจัยของมูลนิธิบรูโนแมนเซอร์ฟอนสารไซยาไนด์จะก่อให้เกิดอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมต่อแล้วก็ชีวิตของคนเขมรรวมไปถึงสัตว์ป่าเพราะพบสารเคมีเหล่านั้นรั่วไหลลงสู่แม่น้ำลำธารด้วยโอ้โหบริษัทเลดชิง Mining Development ของจีนใช้สารเคมีไซยาไนด์ในการกรองเหมืองทองคำกินพื้นที่ครอบคลุมสี่จังหวัดได้แก่พระวิหารกำปงธงกะแจะและสตึงอ่านั่นนะครับผม อ่าขออภัยนะครับสตึงแตรงซึ่งเป็นป่าที่ใหญ่ที่สุดในเขมรและได้รับมอบหมายให้เป็นเขตคุ้มครองโดยรัฐบาลในปี สองพันสิบเก้า กระทรวงพาณิชย์ของเขมรแสดงรายงานในอดีตว่าบริษัทเลดเฉิง Mining Development บริหารงานโดยชาวจีนสี่คนได้แก่นายตงชวงยงนายเฟิงจื้อหลงนายหยินกัวจงและนายเจ้าหญิงหมิงซึ่งมีสิทธิสำรวจเหมืองทองคำบนพื้นผิวในเขตเนี่ยนะครับ เขตจังหวัดกำปงธงในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าพื้นดินซึ่งบริษัทนี้ได้ใช้เงินเพียง สิบสาม ล้านดอลลาร์เพื่อสัมปทานการขุดเป็นเวลาถึง สิบห้า ปี ถามว่าบริษัทนี้จะเกี่ยวข้องกับข่าวที่กัมพูชาผลิตทองคำได้ เก้าร้อยสิบเก้า แท่งหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าไอ้ข่าวที่เขาบอกว่าผลิตได้ เก้าร้อยสิบเก้า แท่ง แปดจุดสาม ตันเนี่ยก็เป็นอ่าเป็นแหล่งทองคำนะครับเป็นแหล่งทองคำในอำเภอแก้วเสมาจังหวัดมณฑลคีรีแต่แน่นอนนะครับว่ามันมีเรื่องของการมอบสัมปทานแล้วก็อย่างที่เห็นว่าทองคำเนี่ยถ้าตีเป็นเงินแล้วน่าจะประมาณเป็นหมื่นหมื่นกว่าล้านแล้วได้มาแค่ สี่ร้อยเจ็ดสิบ ล้านแสดงว่าสัมปทานเนี่ยก็คงก็มันก็คือเงินเนี่ยมันไม่ได้เข้ารัฐแต่ว่ามันเป็นของบริษัทที่เขาได้รับสัมปทานครับซึ่งอันนี้ ก็ส่วนใหญ่เนี่ยอย่างที่เราทราบว่าทางกัมพูชาเนี่ยก็ จะผูกกับทางจีนจีนเนี่ยจะเข้ามาลงทุนหรือว่าอะไรเยอะพูดง่ายๆแล้วก็แหมมันก็น่าจะเป็นเหมือนที่เรื่องที่น่าดีใจแต่ว่าเงินมันไม่เข้าประเทศเท่านั้นเองนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ